สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้สำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาชมรถ นะฮะรถบ้านแท้ๆนะครับ ที่บ้านลูกค้าเลยคันนี้ก็จะเป็นรถที่จะเหมาะกับการ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ซึ่งสภาพรถสีสันคันนี้จะไม่สวยเลยนะครับ แต่เครื่องแชสซีดีนะครับ ภายในก็จะแบบนี้ เป็นพวงมาลัย power กระจกมือหมุนนะครับ สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ แต่รถเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมไม่มีความนะฮะอาจจะมีเบียดหน้าซ้ายนิดหน่อยนะฮะสีสันก็คือหนาแตกทั้งคันแบบนี้นะฮะ ส่วนแชสซีนะครับผมนี่ครับแชสซีสวยมากนะครับ แชสซีสภาพคันนี้ดีเลยนะฮะ มีล้อแม็ก TE 37ขอบ18 ยางหน้าดียางหลังพอใช้ได้นะครับ นะสีสันไม่สวยสำหรับคันนี้จะไม่สวยในเรื่องของงานสีสันนะฮะ นะครับสีสันไม่สวยมีโป๊มาแล้ว แต่สีก็จะหมดสภาพแตกนะครับ คันนี้จึงเหมาะแก่การเข้าไร่เข้าสวนนะครับ นะฮะ ไม่เหมาะที่จะปั้นสวยชงสวยนะครับ ก็ราคาหลักหมื่นนะครับ ไม่แพง มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ สีสัน ทำนะราคา นะมีสีแตก นะครับ ภายในนี่ครับผมคอนโซลแต่สวยนะฮะคอนโซลยังสวยอยู่ เม็ดอาร์ค ก็ยังเดิมนะฮะ ยังเดิมอยู่ นี่นะครับผม นี่ก็กำลังเขียนสัญญากับลูกค้าอยู่ นะครับ สีสันพวกนี้ภาษีก็ต้องต่อ2ปีนะฮะ ต้องต่อ2ปี ในคานหน้ามีเบียดฝั่งนี้นะครับ แต่ก็มีแต่ซุ้มนิดนึง แต่ไม่ลึกนะฮะไม่ลึกคานหน้าเดิม นะคานหน้าฝั่งนี้ยังเดิมอยู่นะครับเลข ชัดเจนนะซุ้มศอกเดิมได้ตัว ABS ด้วย แล้วก็พวงมาลัย power นะฮะ นี่ครับเพจอยู่นี่รถคันนี้ก็จดทะเบียนปี 2543 นะครับหรือปี 2000 นั่นเอง นะสีสันกันชน หลังคานะครับ ก็สีแตกเหมือนกันนะฮะ มาซื้อที่บ้านลูกค้าเลยนะฮะลูกค้า มีความจำเป็นที่จะขายนะฮะก็เลยขายคันนี้นะครับ นะฮะ โอเค ซึ่งเราต่อราคาลูกค้าแล้วนะครับผมนะฮะ ก็คันนี้บอกราคาได้เลยว่าอยู่ที่ เป็นไทเกอร์นะครับ เครื่อง 2L ยังไม่ใช่ Common Rail นะครับ ตัวพวงมาลัย power แล้วก็จะได้ระบบเบรก ABS สีสัน ต้องไปเก็บสีทั้งคัน แต่ไม่ซีเรียสก็คือเอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกนะฮะ ก็จะ เหมาะแบบนั้นมากกว่าอย่างแม็กไลเนอร์นี่ก็สวยนะครับ แล้วก็เครื่องคันนี้ดีด้วยนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีอยู่ นะฮะเล่มเอกสารพร้อมนะฮะต้องไปต่อภาษีไปถ้าอยากสวยไปเก็บสี หรือไม่ต้องเก็บเอาไปใช้งานได้เลยคันนี้บอกราคาไปเลยนะครับ อยู่ที่ 69,000 เช่นกันนะครับผมนะฮะคันนี้ 69,000 สนใจต่อรองราคามาได้นะครับ รถไม่สวยบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถสวยนะเป็นรถใช้บ้านๆนะคะ นะเป็นรถใช้บ้านๆที่จะต้องเอาไปเข้าไร่เข้าสวนเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากสวย ก็ไปเก็บสวยได้นะครับ แต่มันก็จะไม่ดีเท่ากับรถ สภาพเดิมๆบางๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทำสัญญาลูกค้าจ่ายตังค์นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ ท่าพระขอนแก่นนะครับผมนะ ถ้าพอรับได้แค่นี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมนะฮะ นี่ครับ แต่เครื่องคันนี้สวยนะ เครื่องสวยแล้วเครื่องดีมาก สติกเกอร์ลมยางก็ยังอยู่นะครับแต่สีสันพวกนี้หนานะฮะ แต่ว่าโครงสร้างไม่ได้คว่ำมานะฮะโอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราก็จะซื้อแต่รถบ้านนะฮะแล้วก็ในส่วนของรถตีเทิร์นโชว์รูมเท่านั้นนะครับนะ บางคันก็จะมีรถฝากขายของพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็จะมีอัปเดตหน้าร้าน และก็มี รถประมูลก็อาจมีโอกาสที่จะมีบ้าง แต่อาจจะเป็นรถประมูลที่เป็นประวัติเก่าอย่างเช่น มีการประมูลมาผ่านมา 4 ปี 5 ปีลูกค้ามาใช้นะครับ แต่เราก็ไปซื้อกับบ้านกับลูกค้านะครับ นะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็จะพอได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็ 69,000 ฝากไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วย ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ